ลาอ้าว เฮ้ย ไอ้หน้ามันคุ้นๆว่ะไอ้ทีมนั้นหน้ามันคุ้นๆว่ะ เหมือนคนดูช่องผมยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยน้อง ฮัลโหลครับ ทำแบบนี้ได้ไงครับ ทำทำแบบนี้หมายความว่าไงครับน้องๆ
อุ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 ตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์กดยอม
เออ เออแล้วสาวก็ยอมมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
มาดิ
ยังไงครับ ลักกี้กายฮือ มันยังไงฮือลักกี้กายตายไปแล้วหนึ่ง นัว อยากจะนัวมากๆ เอ้า โอเค มาดิ ข้างบน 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 มาแล้ว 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 ฟิว จะหายไปไหนหมดวะ เงาแลมโบกินี โอโอ สวยครับ อ้อยเข้ามามั่ว เข้ามั่วทรงอยู่ เด้งสวย เดี๋ยวเด้งอยู่ เดี๋ยวเด้งอยู่ ระวังจ้า ล้างให้นิดนึง ก่อนที่จะสวน สวน สวน โอ้โห แล้วสวนโหดมาก มาและจ้า เงียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้โห สามสหาย สามสหายมาแล้วจ้า <laughs> มาจ้า คิมิโนโตะ เออ <laughs> ลุง บอกเลยว่าโดนรวบออกมาก่อน ออกมาก่อน บนสาม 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 มาครับ ล้างให้ช็อตนี้ อาญาสวน สบายๆ ในป้อมแบบนี้ คิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ ในป้อมแบบนี้ คิดอะไรอยู่ หมอนี่ มาดิ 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 แงนโอ้ยเป็นรถแรงจังวะ บูม จี จี โอ้โห โอ้โห แม่ง เฮ้ย สวยครับ เอาเด้งจดนี้ยังไง สวนแม่งดิ สวนดิ สวนดิ <laughs> โอ้ แลมโบกินี เออ แบทแมนเจอเอลสูโอ้โห <laughs> รถมาละจ้า รถแรกแจกแถม ไปด้วยครับเฮ้ย เราเล่นแบทแมนเหรอ เฮ้ย ตีข้างบนก็ได้ เดี๋ยว แมว โอ้โห โอ้โห แบบ ปล่อยอันเดีย ปล่อยอันเดียโคตรเฟี้ยว ขอโอกาสไม่มีแล้วครับ โอกาสนะครับ สวยครับ จี จี ครับ let's go man แม่ ดักกันนะครับ แต่โดนตบ